ช้างพระโพธิสัตว์ หลวงปู่ลีกุสลธโร ช้างพระโพธิสัตว์ ช้างตัวใหญ่ๆ เป็นช้างพระโพธิสัตว์ อยู่บนภูหลวง ไม่เบียดเบียนพระและคน มันเดินจากภูหลวงมาทางภูหอ ช้างบริวารรอบล้อมซ้ายขวาอารักขา เมื่อช้างบริวารเดินผ่านทุ่งนาทำข้าวกล้าชาวบ้านล้มเสียหาย มันจึงตามมาตกแต่งปลูกคืนให้อย่างดี พระโพธิสัตว์จุติเป็นสัตว์ก็เพื่อบำเพ็ญบารมี คำว่าโพธิสัตว์คือสัตว์ที่ยังคล้องอยู่ในการสร้างบารมีเพื่อพระโพธิญาณ บำเพ็ญเพียรเพื่อความสุขแก่มหาชนเป็นอันมาก จะจุติเป็นสัตว์หรือมนุษย์ก็ตาม มีพระมหากรุณาแก่สัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง มีบริวารมาก บรรเทาภัยให้มหาชน ขวนขวายคุ้มครอง พระโพธิสัตว์สร้างบารมีไม่ทิ้งเมตตา เพื่อรื้อขนสัตว์ข้ามวัฏฏสงสาร ตัดโลกธรรมใหญ่ จึงสร้างพระบารมีอย่างใหญ่ เกิดเกิดตายตาย ให้เต็มแล้วตรัสรู้ ขนสัตว์ขึ้นสวรรค์นิพพาน ท่านอดทนมีขันติมากที่สุด ไม่เอาแง่เอางอนกับมนุษย์และสัตว์ มีศีลธรรมทุกชาติไป ด้วยพระมหาเมตตา มหากรุณาเต็มเปี่ยมในพระทัย หลวงปู่ลีท่านเล่าต่อว่า ช้างตัวนี้เป็นพญาช้าง ในตาทั้งคู่ สวยงามราวกับแก้วมณี มีกายสง่างาม พระโพธิสัตว์ปกครองช้างบริวารจำนวนมาก ให้อยู่ร่วมกันอย่างผาสุก คราวหนึ่งมีฝูงช้างบริวารเหยียบย่ำนาข้าวของชาวบ้าน ช้างพระโพธิสัตว์เห็นดังนั้น จึงเอางวงจับข้าวกล้าที่ล้มระเนระนาด ทำให้ลำต้นตรงขึ้นใหม่ ช้างพระโพธิสัตว์ไม่ทำลายคน รู้ภาษาคน เวลาเดินขึ้นภู องอาจสง่างาม เอางาถูกิ่งไม้ ต้นไม้ และพื้นดินเป็นทางยาว บริเวณทางเดินใดที่เป็นหลุมเป็นบ่อ ก็ใช้เท้าเกลี่ยให้สม่ำเสมอ ธรรมลีเศรษฐีธรรม หลวงปู่ลีกุสลธโร วัดป่าเกสรศีลคุณธรรมเจดีย์ ภูผาแดง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี สติเป็นโล่ ปัญญาเป็นอาวุธ